ด่วนเบื้องลึกถาวรนำทีมทนายช่วยสถาบันทิศทางไทย ประกาศใช้ทุกวิถีทาง สู้อำนาจทักษิณและตำรวจไซเบอร์คุกคามสื่อ จากกรณีตำรวจไซเบอร์ค่ะได้มีการนำกำลังบุคคลบ้านผู้ประกาศของสถาบันทิศทางไทยท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์ถึงการทำเกินกว่าเหตุ ภายหลังจากที่นายทักษิณมีการส่งทนายแจ้งความจากการนำเสนอข่าว ซึ่งทางด้านของเจ้าที่ตำรวจก็ได้มีการเร่งดำเนินการล่าสุดค่ะวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายถาวร เสนเนียม อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย และอดีตอัยการได้มีการโพสต์ภาพพร้อมกับข้อความถึงกรณีดังกล่าวผ่านทาง เฟซบุ๊ก ถาวร เสนเนียม โดยมีหัวข้อว่า ถาวร เสนเนียมฟันธง ท้าทายอำนาจทักษิณ รับเป็นทนายให้สถาบันทิศทางไทย สู้คดีหลังตำรวจไซเบอร์บุกคุกคามสื่อสำหรับเนื้อหาที่นายถาวรค่ะได้มีการเปิดเผยเอาไว้ผ่านทาง เฟซบุ๊ก ระบุว่าวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายหลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจจากกองบังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี หรือว่า บกสอท นับสิบนายเข้าค้นบ้านของนางสาวใหญ่ยิกา อธิคุปธนวัฒน์ผู้ประกาศข่าวจากสื่อ YouTube The Critic ของสถาบันทิศทางไทยซึ่งเป็นการดำเนินการตามหมายศาลในฐานะพยาน และการค้นหาหลักฐานโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เชิญตัวนางสาวใหญ่ยิกาไปที่บกสอท โดยไม่รอให้ทนายความไปถึง ซึ่งก็เป็นการดำเนินการที่ทำให้เกิดข้อสงสัยเกี่ยวกับการคุกคามสื่อมวลชนที่มีบทบาทในการตรวจสอบข้อมูลต่างๆ เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นหลังจากที่นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีได้มอบหมายให้ทนายความมาร้องเรียนว่ามีการเผยแพร่ข้อมูลเป็นเท็จผ่านระบบคอมพิวเตอร์ โดยยังไม่ได้มีการตั้งข้อกล่าวหากับผู้ใด แต่การกระทำของเจ้าหน้าที่ตำรวจในครั้งนี้ได้ก่อให้เกิดคำถามถึงการใช้กำลังเกินควร และการละเมิดสิทธิ์ของบุคคลในการได้รับการปกป้องจากการคุกคาม โดยเฉพาะการขนกำลังเจ้าหน้าที่ถึง สิบ คนไปที่บ้านของผู้ประกาศข่าว ซึ่งเป็นเพียงผู้ประกาศเท่านั้น ไม่ได้เป็นผู้ต้องหาหรือมีหลักฐานที่ชัดเจนว่าเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิด ทำให้หลายฝ่ายมีการตั้งคำถามถึงเหตุผลที่มีการบุกค้นต้องใช้กำลังมากมายถึงขนาดนี้ นายถาวร เสนเนียม อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยได้มีการแสดงความคิดเห็นว่าการดำเนินการดังกล่าวแสดงถึงพฤติกรรมที่คล้ายกับการข่มขู่คุกคามสื่อมวลชน ซึ่งไม่ใช่สิ่งที่รัฐบาลควรส่งเสริมในฐานะผู้ที่เคยมีประสบการณ์ในด้านการต่อสู้ทางการเมืองและกฎหมาย นายถาวรจึงตัดสินใจรับเป็นทนายความให้กับสถาบันทิศทางไทย และจะยืนหยัดเคียงข้างในฐานะผู้สนับสนุนการทำหน้าที่ของสื่อมวลชนที่ทำงานบนพื้นฐานของความจริง ไม่ใช่การใส่ร้ายหรือโจมตีโดยมิชอบ เพื่อประโยชน์ของสาธารณะและพี่น้องประชาชน การตัดสินใจของนายถาวรในครั้งนี้ถือเป็นการท้าทายอำนาจของทักษิณชินวัตรและเป็นการยืนยันว่าไม่มีใครสามารถข่มขู่หรือปิดปากสื่อมวลชนที่มีจรรยาบรรณได้อีกต่อไป ไม่ว่าจะเป็นกำลังทางการเมืองหรืออำนาจการสืบสวนใดๆก็ตาม ด้วยความเชื่อมั่นในความยุติธรรมและการตรวจสอบที่เป็นธรรม นายถาวรพร้อมทนายความของเขาจะใช้ทุกวิถีทางในการต่อสู้ เพื่อพิสูจน์ความถูกต้องและปกป้องสิทธิ์ของสื่อมวลชนที่ทำงานเพื่อประโยชน์ของประชาชนต่อไป การดำเนินการในครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่การต่อสู้ทางกฎหมาย แต่เป็นการยืนหยัดในสิทธิและเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นและการตรวจสอบอำนาจที่มีอยู่ในสังคมอย่างถูกต้องตามกฎหมาย อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้ในวันเดียวกัน ใน เฟซบุ๊ก สนธิยานสตอรี่ของนายสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม ประธานกรรมการสถาบันทิศทางไทย ได้โพสต์แบนเนอร์ถึงกรณีตำรวจไซเบอร์ว่าขอบพระคุณพี่ถาวร เสนเนียมที่จะรับเป็นทนายให้ ถ้าตำรวจไซเบอร์ดำเนินคดีผม สนธิยานชื่นฤทัยในธรรม